ตามต้นฉบับอ่ะ เขาใช้แบบเต็มเสียงแทบจะทุก สูงต่ำอะไรก็เต็มหมดอ่ะ
หนูกังวลเรื่อง
เสือลมเหรอ
เวลาหนูซ้อมอ่ะ
ใช่
เวลาหนูซ้อมใช่ป่ะพอหนูออกเสียงเงี้ยหนูไม่แน่ใจหนูออกเสียงถูกหรือเปล่า คือไม่แน่ใจว่าคำเนี้ยมันต้องออกแบบนี้นะ หรือแบบนี้วะคือสมมติถ้าหนูซ้อมแล้วหนูซ้อมผิดใช่ป่ะซ้อมผิดปุ๊บมันก็จะผิดไปเลยยาวๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนูไม่ซ้อมมันก็จะอะไรไม่รู้คือหนูเครียดตรงนั้นแหละ
มันก็ติดไปเลย ก็อัดวิดีโอไว้ดูดิ
อืม
อัดไว้มันก็ช่วยนะ
แล้วพอร้องกับครูเอ๋ใช่ป่ะ มันแบบ ผิดแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ได้ผิดที่เพี้ยนนะแต่แบบผิดแบบ อันนี้ลมมากเกินไปแล้วแบบคำนี้มันก็แบบ ไม่ปิดตัวสะกดมันเยอะมากอ่ะแล้วแบบมันเครียด
ที่ไม่ปิดหรอ ที่ไม่ปิดตัวสะกดสะกดหรอ
อืม
อย่าไปเครียดกับมัน
แล้วพอตรงจุดนี้ร้องได้จุดนี้ร้องไม่ได้พอตรงจุดนี้ร้องได้ตรงนี้ร้องไม่ได้
เป็นทุกคนแหละ
อืม
มันไม่ใช่สิ่งที่เรานั่นนี่แต่ว่า ต้องซ้อมแหละเยอะขึ้น
ใช้จานเปลืองมาก
โอ้มึนหัว
หนูว่าจะได้ลูกทุ่ง
กะว่าลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่งนี่หนูว่าโอเคกว่าเพลงช้านะหนูไม่ถนัดเพลงช้าเลย ไม่ถนัดเลย
แต่พี่ว่าเราก็ร้องเพราะนะ
มันแปลกๆอืม
ไม่คือไม่ชอบเหรอ ถ้าเลือกร้องก็ร้องเพลงเร็วอย่างงี้ป่ะ
อืม
พี่ไม่ได้
ไม่เชิงไม่ชอบนะคือพอหนูร้องแล้วมันแบบมันไม่แบบมัน
ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ รู้สึกไม่เพราะเท่าเพลงเร็ว
ใช่มันไม่เพราะคือมันไม่เพราะอ่ะคือมันไม่เพราะอ่ะเลยไม่รู้ดิมันไม่เพราะ คือหนูเป็นคนเสียงมันไม่ใช่แบบเนี้ย ร้องแล้วมันไม่เพราะไงหนูก็เลยแบบเฮ้ยร้องถูกปะวะเออหรือมันไม่ถูกหรือพอร้องถูกแต่ร้องไม่เพราะเออมันเลยแบบกังวลนู่นนี่นั่นเครียด
เพราะอยู่แล้ว
มันแปลกๆฟังแล้วมันแปลกๆฟังแล้วมันไม่กินใจฟังแล้วมันไม่จับใจอ่ะมันแบบ
รู้ได้ไงว่าไม่กินจ้ะ
มันก็หนูฟังเองมันไม่เห็นแบบพอเลย
เอาเราฟังแต่กับคนอื่นฟังไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็กินนมไหวปะ ไม่ต้องกินหรอกมั้ง
เออกินก่อนนะเดี๋ยวมันตีกัน
เดี๋ยวมัน อืมเก็บไว้
มึน โอ้ย
แต่ลืมเนื้อในเต้น
คือตอนนี้ไม่กังวลเต้นใช่ไหม
ฟิลกับเนื้อเนี่ย
You can try to